ช่วงนี้นะครับเราจะได้มาทำความรู้จักนะครับกับโรคอีกโรคหนึ่งนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักกันอย่างดีแต่ก็ไม่อยากให้เป็นนะครับนั่นก็คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โดยที่ผู้ที่จะให้ความรู้กับเราท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพูดว่าข้ออักเสบรูมาตอยด์อันนี้เป็นชื่อโรค
ชื่อโรคค่ะ
เป็นชื่อโรคซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักโรคนี้
ค่ะ
มันคือโรคที่มีอาการยังไงครับ
โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยนะคะ สมัยแต่ก่อนเราอาจจะเรียกว่าโรครูมาติซึมเคยได้ยินไหมคะ
อ๋ออ๋อฮะ
ค่ะ
คือนั่งทำงานเราคิดว่าเออเราทำบัญชีคอมพิวเตอร์เราใช้นิ้วมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เริ่มเป็นแบบเหมือนอักเสบที่ข้อนิ้วอักเสบอยู่ข้างในแล้วก็ปวด
ปวด ครับ
ใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ซักถามก็ หมอก็สรุปว่าเป็นรูมาตอยด์เป็นไขข้อรูมาตอยด์เนี่ยค่ะ
อืม
คือปวดมาก
ปวดที่ไหนบ้างครับนิ้ว
ตอนนั้นเป็นทุกข้อค่ะข้อเท้า
โอ้โห
เข่าบวมคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมดแต่คุณหมอก็จะนัดไปทุกเดือน
ครับ
พอเอายามาทานพอเดือนที่สองไปเนี่ยพอเจาะเลือดมาก็ ตับอักเสบแบบเฉียบพลันคือตับมีเลือดออก ใช่ไหมคะ เอ๊ะเราก็กลัวละเอาสเตียรอยด์มาให้เราทานเราก็รู้จักว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะไม่ดีครับ
ใช่ไหมคะก็ทนกินไปประมาณสามเดือนตับก็แย่ขึ้นแย่ขึ้นก็ก็ทิ้งเลยอะค่ะยาแผนปัจจุบันนี้ก็ทิ้งเลยอยู่บ้านเนี่ยเดินก็ไม่ได้พอรู้เดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เพราะมันน้ำหนักมันลงไม่ได้มันปวด
แค่นอนแค่นอนบนเตียงแล้วจะพลิกอะค่ะจะพลิกเนี่ยต้องให้ลูกมาช่วยยกยกพลิกอย่างเงี้ยค่ะ
งัดเอาอะฮะ
งัดค่ะประเภทแบบ นอนตกหมอนจะเอาหัวไปวางบนหมอนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องแบบโทษนะคะต้องดึงผมตัวเองเพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่าที่เราจะเกร็งคอค่ะต้องดึงดึงแล้วก็
ครับ
เวลามันปวดเนี่ยแบบดาวยิบยิบยับยับที่เขาว่ากันนะคะก็ได้เห็นดาวแล้วที่เขาว่าปวดจนเห็นดาวมันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยก็เลยมาศึกษาดูอะค่ะก็ที่รู้จักบิมก็คือจากการศึกษา
ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ในกูเกิลเอาเองใช่
อ่า จากรูมาตอยด์แล้วทำไมมันไปส่งผลกับตับด้วย
คือรูมาตอยด์นี่มีสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือว่าไปช้าๆ เป็นนิดๆหน่อยๆ ไปเรื่อยๆ สิบปีก็ยังไม่เป็นไร รูมาตอยด์นี่ไม่ได้ทำให้ถึงตาย แต่ทำให้พิการได้
โอ้โห
ก็คือมันเกิดการทำลายข้อต่อและกล้ามเนื้อนะคะข้อ
คือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ ถ้าเราดูคนที่เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยนะคะ ต้องไปดูที่นิ้วมือเขา เขาจะนิ้วมือหัวแม่มือเขาจะ งุ้มลง ไม่สามารถหยิบได้ และลักษณะนิ้วของเขาเนี่ยจะหงิกงอ
อ๋อฮะ
เราจะเห็นเลย มันจะเกิดปุ่มบริเวณข้อต่อหน่อยๆ
มันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดการพิการ ก็คือนิ้วเนี่ยจะงอไม่ได้ เพราะมันเกิดทำลายบริเวณข้อต่อ ทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีมันมีกลไกซ่อมแซม
ครับ
เมื่อเกิดการทำลายร่างกายก็จะซ่อมแซม เนื่องจากบิมเนี่ยสามารถปรับระบบภูมิคุ้มกันได้นะคะ
ที่ต้นตอเลย
ที่ต้นตอเลย เพราะฉะนั้นถึงหายได้
อืม
ถึงที่ถามว่าตับแย่ไป ก็อย่าลืมว่ายาที่เรากินไปเนี่ยมันจะไปถูกทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกทางไตเพราะฉะนั้นการกินยามากๆเนี่ยผลที่ตามมาก็คือโรคตับแล้วก็ตามมาด้วยโรคไต
ครับ อืมครับอย่างกรณีนี้เนี่ยเอ่อถ้าคุณหมิงบิมต่อไปเรื่อยๆรูมาตอยด์มีโอกาสหายไหมครับ
นะ ถ้า ก็ถ้าสภาพระบบภูมิคุ้มกันเป็นปกติใช่ไหมฮะเกิดในภาวะสมดุลมันก็จะไม่มีอาการ
ครับ
ก็อย่างที่บอกทุกครั้งว่าขณะนี้สภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมันเป็นอันตรายกับเราเรากินผักเราก็เจอยาฆ่าแมลงเราออกไปท้องถนนเราก็เจอควันรถใช่ไหมฮะทุกอย่างมันมันเป็นพิษทั้งนั้นที่มันไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเองก็บิมทุกวันนะเพราะกลัวเรื่องนี้แต่จริงๆแล้ว มันมันโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคหนึ่งของโรคข้ออักเสบทั้งหลาย
ครับ
เป็น arthritis ถ้าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เราจะเรียก rheumatoid arthritis
อือหือ
นะฮะ
อืม
ฉะนั้นโรคข้ออักเสบนี่มีหลายอย่างแต่ข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
เป็นโรคหนึ่งของโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะที่เราเรียก autoimmune disease
อ่าฮะ
นั่นก็คือภูมิตัวเองเนี่ยโดยปกติที่เราบอกว่า มีหน้าที่ที่จะปกป้องร่างกาย
ครับ
ทำลายสิ่งแปลกปลอม
อืม
ที่เข้ามาสู่ร่างกาย
ครับ
แต่เผอิญ ในโรครูมาตอยด์อาร์ไทรติสเนี่ยภูมิตัวเองเนี่ยเกิดจดจำตัวเองไม่ได้
อืม
โดยปกติเซลล์เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาจะจดจำได้ว่าสิ่งไหนคือตัวเองสิ่งไหนคือไม่ใช่ตัวเอง
อ่ะอันไหนเชื้อโรค
ค่ะ
อันไหนคือเซลล์ของร่างกายที่ดีอ่าฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำลายตัวเองถูกไหมอ่าฮะแต่ว่าโรคนี้ก็จะคล้ายๆโรค
ครับ
เอส แอล อี หรือโรคลูปัสคือจำตัวเองไม่ได้
ก็ทำลายไปเลย
ก็ทำลายไปเลยแต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปทำลายที่ไหนอวัยวะไหน
อ๋อ
ถ้าเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์มันก็ไปที่ข้อ
ครับ
มันก็ไปทำลายข้อ
อย่าง เอส แอล อี เป็นโรคแพ้ภูมิ
เอสแอลอี แพ้ภูมิชนิดหนึ่งส่วนใหญ่จะไปที่ไตแต่ก็มีโอกาสที่ไปที่อื่นได้เช่นผิวหนัง
อือหือ
หรืออวัยวะอื่น
ข้อก็ ข้อก็เป็นได้
ข้อก็เป็นได้ใครที่เป็น เอส แอล อี ก็จะมีอาการปวดข้อเหมือนกัน
มีโรคอื่นอีกไหมครับอาจารย์ที่อยู่เป็นโรคกลุ่มของโรคแพ้ภูมิ
มีเยอะค่ะเช่นสะเก็ดเงินก็เป็นโรคแพ้ภูมิไทรอยด์เป็นพิษก็แพ้ภูมิเบาหวานชนิดที่หนึ่งก็แพ้ภูมิ
อืม โอ
มีอีกหลายโรคค่ะที่แพ้ภูมิตัวเองค่ะ
้ โอ้มีหลายกลุ่มโรคนี้นะฮะถ้างั้นเอาเอาเฉพาะอาการของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ก่อน
รูมาตอยด์
อาการเป็นยังไงครับ
อาการส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีอาการปวดข้อ แล้วก็มีถ้ามีอาการเยอะขึ้นในขณะที่มีการอักเสบก็จะมีอาการบวม
อือหือ
นะคะ แล้วก็มีอาการแดงขึ้นมานะ
ข้อที่จะไปปวดส่วนใหญ่จะเริ่มจากไหนฮะ
ค่ะก็จะปวดจากข้อนิ้วมือนิ้วเท้าก่อนนะคะนอกจากแดงแล้วมันจะอุ่นๆด้วยนะคะ
คือข้อเล็กๆอ๋อเหรอฮะ
เขาบอกร้อนแดงแล้วก็กดเจ็บ
คือแค่แตะก็เจ็บ
ก็แตะก็เจ็บคือปกติถ้าเรากดอย่างนี้ไม่เจ็บนะฮะแต่ถ้า
ครับ
ขณะที่มันอักเสบกดลงไปจะเจ็บแล้วมันก็จะบวมแดงด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็เวลาเป็นเนี่ยจะเป็นสองข้างเท่ากัน
อืม คือพอเป็นนิ้วชี้ข้างหนึ่ง
ก็เป็นนิ้วชี้ข้างหนึ่ง
เป็นนิ้วชี้ข้างหนึ่งก็ตำแหน่งจะคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะถ้าปวดเข่าข้างหนึ่งก็จะปวดเข่าอีกข้างหนึ่ง
โอ
คือมันจะเป็นแบบที่เราเรียกว่า
้
symmetry
ครับ
ก็คือเท่ากันเป็นสองข้างเลย
เท่ากัน โอ้โหทำไมร่างกายเราฉลาดขนาดนี้
นั่นน่ะสิฮะ
เออก็คือมันก็จะปวดตามข้อ
ค่ะ
แล้วมันจะลุกลามไปไหมฮะ
มีโอกาสลุกลามค่ะคือโรครูมาตอยด์นี่มันจะมีอยู่เป็นสองแบบแบบหนึ่งนี่อาจจะการดำเนินโรคเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการก็จะเสื่อมเร็วข้อก็จะเสื่อมไปเร็วแต่บางคนเนี่ยจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นโรครูมาตอยด์อยู่มันจะค่อยเป็นค่อยไป
คือไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บไม่ปวดกว่าจะมารู้อีกทีหนึ่งมันก็ใช้เวลาเป็นสิบปีก็มียี่สิบปีก็มีแล้วแต่
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าใครที่เป็นโรครูมาตอยด์แบบไม่รู้ตัว
อ่ามีค่ะ
มันจะมีผลทำให้ข้อเหล่านั้นเสื่อม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นรูมาตอยด์เนี่ยการอักเสบของมันเนี่ยนะคะ
อือฮึ
มันจะทำลายข้อโรครูมาตอยด์มีลักษณะ เด่นอย่างอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะมีการเจริญงอกงามของเนื้อเยื่อบริเวณข้อที่อักเสบอย่างรวดเร็ว
ครับ
และการเจริญงอกงามของเนื้อเยื่อที่อักเสบอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะไปทำลายบริเวณข้อและทำให้ข้อบิดหงิกงอ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนเป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยท้ายที่สุดแม้กระทั่งจับแก้วน้ำเขาก็จับไม่ได้ถ้าอาการของโรคลุกลุกลาม
อ๋อเพราะว่า
มันจะหลุดมือเลยครับ
ร่างกายเราเนี่ยโครงกระดูกเนี่ยมันจะต้องยึดต่อกันเป็นข้อเป็นข้ออย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะแต่พอข้อมันเสื่อมไปแล้ว
พอเวลา มันก็จะบิดรูป
อ่ามันจะผิดรูปไปเลย
โอ้
อ่า
อ๋อแล้วมันเกิดจากเชื้อโรคไหมฮะ
อ่า
หรือมันเกิดจากอะไรฮะ
มี สาเหตุจริงๆเรายังไม่ทราบนะคะแต่เราพบว่าเชื้อไวรัสบางอย่างเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้มีการ คาดกันว่าไวรัสบางอย่างก็อาจจะก่อให้เกิดโรคนี้ก็ได้ เพราะว่า
ไวรัสบางอย่าง
เพราะว่าเมื่อเขา ตรวจหรือเจาะน้ำไขข้อออกมาดูเขาอาจจะพบเชื้อไวรัสอันนี้อันนี้แต่ว่าการยืนยันมันไม่ได้แน่นอนสาเหตุจริงๆของรูมาตอยด์อาร์ไทรติสเนี่ยเราไม่ทราบนะคะ
ครับ อืม
เป็นกรรมพันธุ์ก็ได้
อืม
ไม่เป็นก็ได้
เด็กไม่เป็นเป็นตอนโตก็ได้
คน เป็นตอนโตก็ได้ถ้าเป็นตอนเด็กเราก็จะเรียกเป็น juvenile rheumatoid arthritis
อ๋อ
นะฮะซึ่งซึ่งมีค่ะที่ที่เป็นตั้งแต่เด็ก
ครับ
ก็มี
อือฮึ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าบางโรคเนี่ยเออบางคนเนี่ยเป็นโดยไม่รู้ตัวไปช้าๆแต่บางคนไปเร็วนะคะเพราะว่าเคยมีประวัติของนักกีฬา
อืม ครับ
นะคะนักกีฬาที่ว่าภายในปีเดียวเนี่ยต้องนั่งเก้าอี้เข็นเลย
อุ้ย
เดินไม่ได้
จากนักกีฬาแข็งแรงแข็งแรง
แสดงว่า ค่ะการดำเนินของโรคเร็วมาก
ก็คือโครงสร้างมันเสีย
ค่ะก็คือมันเสื่อมไปแล้วค่ะมันนำโรคตัวนี้ไม่ได้ทำให้ตายเร็วนะคะ
กระดูกมันผิดรูปไปเลย ครับ
โรครูมาตอยด์อาร์ไทรติสไม่ได้ทำให้เสียชีวิตเร็วมีชีวิตอยู่ได้นานแต่ทำให้เกิดการพิการได้
อืม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นรูมาตอยด์อย่างเช่นบางคนปวดนี่อาจจะคิดว่าปวดกล้ามเนื้อเมื่อยหรือเกิดจากการกระแทก
อืม ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าการปวดมันไม่ได้ปวดที่ข้ออย่างเดียวบางทีมันมีที่กล้ามเนื้อด้วยก็ได้ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใช่ไหมคะ
ครับ อืมก็ทานยาแก้ปวด
ค่ะก็ทานยาแก้ปวดไปแต่ว่าอย่าลืมว่ายาแก้ปวดที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้ไปหยุดยั้งการดำเนินของโรค
อ่าฮะ
มันไปรักษาเฉพาะอาการปวด
บรรเทาอาการปวดเฉยๆอ่าแล้วจะรู้ได้ยังไงอะครับ
บรรเทาอาการปวดเท่านั้นฮะ ก็วิธีที่จะรู้ได้ก็คือว่าต้องไปตรวจเลือด
อ๋อ
ค่ะคือในคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยมันจะมี การสร้าง ตัวภูมิต้านทานเนี่ยขึ้นมาตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นที่เราเรียกเป็นแอนติบอดี
อืม
ซึ่งแอนติบอดีของในโรครูมาตอยด์อาร์ไทรติสเนี่ยเราจะเรียกว่า rheumatoid factor
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเจาะเลือดตรวจ rheumatoid factor
อืม
แต่ ตัวนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นรูมาตอยด์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราจะทราบผลประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ย มี rheumatoid factor เพิ่มขึ้นแต่โรคอื่นก็อาจจะมี
อืม
rheumatoid factor เหมือนกันเพราะฉะนั้นฮะ
ผสมกันไปด้วย
มันมันไม่ได้มันไม่ได้บอกถึงว่าเป็นโรครูมาตอยด์จริงๆเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสิ่งประกอบอื่นๆช่วยมาบอกเช่นการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงที่เราเรียก
อ๋อ
erythrocyte sedimentation rate
เอ อ ครับ
หรือการ เอ็กซเรย์ดูข้อหรืออะไรพวกนี้ต้องใช้สิ่งประกอบหลายๆอย่างประกอบกันหมอ
ในการวินิจฉัย
ในการวินิจฉัย
เพราะว่าผมผมเห็นอาการแล้วคล้ายๆน่าจะเป็นเหมือนกับอย่างเกาต์ก็เป็นได้
เกาต์นี่เป็นการอักเสบเมื่อมีการตกตะกอนของ uric acid ซึ่งมันก็เป็นโรคข้ออักเสบเหมือนกันใช่ไหมฮะฮะมันก็เป็นการอักเสบอย่างหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่รูมาตอยด์
อืม เหมือนกันอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่รูมาตอยด์เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาก็คือจะต้องรักษาด้วยการทำอะไรบ้างฮะกินยามันก็แก้
ฮะ ฮะ ขึ้นต้นขึ้นต้นที่อาการไม่รุนแรงหมอก็จะให้ยาแก้อักเสบ
ครับ
ที่กินกินไปแล้วก็จะตามมาด้วยโรคกระเพาะและโรคไต
อ๋อ
นะฮะซึ่งอันนี้ตามมาแน่ๆ
ครับ
ถ้าอาการรุนแรงขึ้นระดับอีกระดับหนึ่งหมอจะใช้ยาในระดับที่สอง
อืม
ซึ่งเป็นยาที่ไป ชะลอหรือไปหยุดยั้งการดำเนินของโรค
ครับ
ยาพวกนี้ก็จะมีหลายตัวเหมือนกันนะคะเช่นยาต้านมาลาเรีย เอามาใช้ได้
อ๋อเอาผลข้างเคียงเหรอ
นะ พวกสารประกอบทอง
อือฮึ
นะฮะซึ่งตอนนี้ทองแพงมากเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็จะเป็นยาที่ใช้รักษามะเร็งพวกเมโทเทรกเซตก็เอามาใช้รักษาพวกนี้จะหยุดยั้งการดำเนินของโรคได้ระยะหนึ่ง
ได้ระยะหนึ่ง
ค่ะก็คือว่าถ้าเราหยุดกินเมื่อไหร่มันก็ดำเนินต่อไป
ก็มันก็ไป
โรคก็เดินต่อ
มันก็เป็นที่ปลาย
ใช่คือมันจะไปหยุดยั้งเอาตรงนั้นนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าควบคุมอาการเจ็บปวดอาการบวมไม่ได้จริงๆ
ครับ
หมออาจจะต้องให้สเตียรอยด์
แก้
แต่แต่สเตียรอยด์เนี่ยก็ไม่หยุดยั้งการดำเนินของโรคคือโรคที่
ก็ยังเป็นอยู่
นั่นก็ยังเป็นอยู่ดำเนินต่อไปเพียงแต่ว่าอาการจะไม่มีแล้วก็ตามมาด้วยฤทธิ์ข้างเคียงหลายอย่างเช่นเดี๋ยวเบาหวานตามมาเดี๋ยวความดันสูงตามมาเดี๋ยวต้อกระจกตามมาเยอะแยะไปหมด
อืม อืม อืม
ทีนี้ก็จะมียารุ่นใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นยาชีวภาพ
ครับ
ยาชีวภาพนี่จะออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกันเลย
ยาชีวภาพ
ค่ะ
มันคืออะไรฮะอาจารย์
มันก็ สร้างมาจาก ตัวที่ เป็นตัวของภูมิคุ้มกันนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยที่เราเรียกแอนติบอดีเนี่ยนะคะ
นะครับ
เราก็เอามาจากหนูมั่งหรือเอามาจากเม็ดเลือดขาวของคนบ้าง
อืม
แล้วก็มาใส่ตัวอะไรบางอย่างเข้าไปนะที่มันจะไปทำลายหรือไปสลายหรือไป neutralize คือทำให้หมดฤทธิ์เนี่ยนะคะ
อืม
ของสารที่หลั่งออกมาในระบบภูมิคุ้มกัน
ใช่วิธีวิธีรักษาที่ถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้น ค่ะ มันก็เป็นวิธีที่ตรงกว่าที่ใช้
ยา
ยาที่กล่าวมาทั้งสามอันนี้
อ๋อฮะ
นั่นก็คือมันก็จะไปหยุดไม่ให้ก่อให้เกิดโรคคือการดำเนินของโรคก็จะไม่มี
อือฮึ
แต่ว่ายาพวกนี้ ตอนนี้เรามีอยู่สองชนิดก็คืออันหนึ่งก็จะไปต่อต้าน interleukin วัน beta
อือฮึ
นะอีกตัวหนึ่งก็ไปต่อต้าน ที เอ็น เอฟ alpha ที่เราคุยกันบ่อยๆเนี่ยฮะ
ครับ อ่าฮะ
ทีนี้สองตัวเนี่ยในระบบภูมิคุ้มกันน่ะมันเป็นตัวที่ ไปกระตุ้นให้เกิดการต่อต้านเชื้อโรคถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ยาพวกนี้เนี่ยฤทธิ์ข้างเคียงมันก็สูงนั่นคือเราจะติดเชื้อได้ง่าย
อืม ก็เหมือนกับการทำคีโม
อ่าคล้ายๆอย่างนั้นนะคะเพราะมันไปกดภูมิคุ้มกัน
หลักการคล้ายๆกัน อ๋อฮะ
หลักการคล้ายๆกัน
อืมอืมเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุด
นะคะ มันก็ก็ไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดแต่ว่าตอนนั้นเราคือระยะนี้ถ้าจะพูดไปก็คือเรายังไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้แล้วยาพวกนี้แพงมากๆนะ
อืม โอ้ ยังมูลค่าสูงนั่นเอง
มูลค่าสูงมาก
อ้าวถ้าอย่างนั้นพูดถึง ข้ออักเสบรูมาตอยด์ที่มาคือมันเป็นการแพ้ภูมิตัวเอง
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราจะทำยังไงให้เราไม่แพ้ภูมิตัวเองล่ะฮะ
ก็
ถ้าผมจะรักษาแบบที่ต้นตอเลย
ค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราแพ้ภูมิตัวเองก็คือภูมิเราเพี้ยนไปถูกไหมฮะ
อือฮึ
ปกติภูมิต้านทานเหมือนทหารถูกไหม
ครับ
ทำหน้าที่ปกป้องร่างกาย
อ่าแต่วันหนึ่งมันจ
แต่วันหนึ่งมันจำไม่ได้แล้วว่านี่มิตรหรือศัตรูนี่เพื่อนเรานะนี่เซลล์ในร่างกายนะมันจำไม่ได้
ำนี่เพื่อนเรา อ่า อ่าฮะ ครับ
แล้วมันก็ไปทำลายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือจริงๆการใช้ยาตัวหนึ่งที่เรากำลังหาอยู่ขณะนี้ก็คือ immunomodulator
อืม
ตัวที่ไปปรับเปลี่ยนให้ภูมิคุ้มกันกลับสู่ กลับสู่ปกติ
กลับสู่สมดุลของมันอ่า
อืม มันยังหาไม่ได้
ยังไม่มี
จริงๆมันยังมันยังเป็นยาเฉพาะที่ไปกดอยู่
อ๋อฮะ
ไปกดภูมิคุ้มกันและทำให้เราติดเชื้อง่ายนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราจะหาได้ก็คือหาอะไรก็ได้
ครับ อืม
ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสภาวะสมดุล
อืม
มันก็จะลดอาการต่างๆไปได้
อืมก็คืองาน
แล้วเราก็ไม่ทราบว่าสักวันหนึ่งมันจะหายไหม
อืม ก็ต้องก็ต้องลองอันนี้ก็ต้องลองนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยในงานวิจัยของ
ก็ต้องลอง ใช่ฮะ
Operation bim เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปปรับ
ค่ะ ค่ะ
balance หรือว่าสมดุลตรงนี้ได้
ค่ะคือจากผลงานวิจัยที่ทางเราได้ทำมาเนี่ยนะคะร่วมกับศาสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิกเนี่ย
ครับ ครับ
เราพบว่า มันจะไปปรับตัวที่สูงให้ลดต่ำตัวที่ต่ำอยู่ให้ขึ้นมาอยู่ในสภาวะสมดุลได้ถ้าร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่อยู่ในสภาวะสมดุล
อืม ครับ
มันก็จะเป็นระบบที่ไดนามิกคือสามารถปรับตัวเองไปตามสภาวะแวดล้อมได้
หลักการจะคล้ายๆกับ Immunomodulator
Modulator ใช่ค่ะ
อ่าฮะซึ่งมันจะทำความรู้จัก
ค่ะ
ให้กับเซลล์เนี่ยรู้จัก
ใช่ค่ะมันก็จะรู้จักว่านี่ของฉันนะอย่าไปทำลาย
อ่า ฮะ ครับ
อันนี้สิ่งแปลกปลอมนะมีหน้าที่ที่จะต้องไปจัดการ
อืม อือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อมันรู้จักกันแล้วมันก็จะไม่ทำร้ายไม่ต่อต้านกัน
ใช่ค่ะ
อาการเหล่านั้นก็จะดีขึ้น
ก็จะดีขึ้น
โอ้ อาจารย์นี่เราจะเรียกเป็นยาไหมฮะ
คือของเราไม่เป็นยา
<laughs>
เพราะว่ายาส่วนใหญ่จะไปออกฤทธิ์โดยตรงต่อโรคนะแต่
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์บิมที่เรามีงานวิจัยอยู่เนี่ยไม่ได้ไปออกฤทธิ์โดยตรงต่อโรคเลย
ครับ
แต่มันไปทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นด้วยระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุล
พูดง่ายๆก็คือร่างกายเราปรับสมดุลของเราเอง
ปรับสมดุลเองร่างกายทำหน้าที่ป้องกันตัวเอง
อืม
ด้วยตัวเอง
แต่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้าไปเหมือนกระตุ้น
ใช่ค่ะ
ให้เขาเขารู้จักที่จะปรับ
ใช่ค่ะ
balance ของเขาเอง
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องใช้เวลาด้วย
ต้องใช้เวลาค่ะจะไม่เกิดทันที
มันไม่ใช่ ปุ๊บปั๊บหายปวดปุ๊บปั๊บ
ไม่มีไม่มีค่ะ
หายดี อืมต้อง
ซึ่งในระยะแรกเนี่ยจะเห็นว่าบางคนทานเข้าไปแล้วอาจจะมีอาการเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ครับ
อันนี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะการปรับเปลี่ยนระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมันในระยะแรกๆมันต้องมีอะไรที่
อือฮึ
ที่ยังไงอะทำให้เรารู้สึกหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะคะ
คือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นกลไกทางธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ที่เราได้เข้าไปทดลองในห้องวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็เอากระบวนการเหล่านั้นเนี่ยออกมาใช้ได้
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งในสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันไม่ได้มีปรากฏเป็นสูตรยาใดๆนะครับคงต้องใช้เวลาและอย่างที่บอกคือการรักษามันจะเป็น
ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ
สามารถหายไปเลยไหมฮะ
หายไปเลยนี่ไม่รับประกันนะคะ
ครับ
แต่อย่างน้อยถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในสภาวะสมดุล
อืม
ร่างกายก็สามารถจัดการกับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคอะไรต่างๆ
อือฮึ
ได้หมดแม้กระทั่งโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
ถ้า บิมไปปรับให้ระดับภูมิคุ้มกันให้รู้จักว่าตอนนี้ตัวเองจะต้องทำยังไงจะต้องมีตัวไหนเยอะตัวไหนน้อย
อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราเป็นปกติสุขอยู่แล้ว
ง่ายๆก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ค่ะ
โดยองค์รวม
ใช่ค่ะ
ไอ้โรคอื่นๆที่จะตามมาอีกก็จะไม่เข้ามาด้วย
ก็จะไม่เข้ามา แล้วก็อย่างที่บอกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ Operation bim เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ไปแล้วก็ถ้าอาการดีขึ้นลดลงได้
อืม
หรือหยุดไปพักหนึ่ง
อือฮึ
เมื่อมีอาการเกิดขึ้นมาก็เริ่มต้นใหม่ได้
จะทานในปริมาณมากก็ไม่โอเวอร์โดส
ค่ะ ไม่โอเวอร์โดสเพราะมันคืออาหาร
อ่าฮะถึงเวลาร่างกายมันก็จะมีการขับ
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับขับถ่ายออกไป
มันเหมือนมันก็เหมือนเราทานอาหารน่ะนะคะ
ครับ
ทานบัวบกฝรั่งถั่วเหลืองมังคุดงาดำ
มังคุด อือฮึซึ่งทั้งหมดนี้เราสกัดเอาเฉพาะหัวอาหารที่ออกมานั่นเองวันนี้เราได้ความรู้อย่างยิ่งนะครับในเรื่องของข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับก็คงต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลสุดท้ายแล้วร่างกายเรารักษาตัวเราเองครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ